ภาษาจีนไม่ยากอย่างที่คิดโรชิทุกคนครับนะคลิปนี้เรามาเรียนรู้ vocab หรือคำศัพท์ของ HSK 3 คำตั้งใจเรียนนะครับคำแรกคือ 4A 非吃昂长非常非常非常แปลว่ามากมาก มากมาก นะครับ非常แปลว่าที่สุด นะครับ ตัวอย่างเช่น非常อยู่ตรงนี้ฮะ我非常非常喜欢喜欢中国菜菜นะฮะซึ่งแปลว่า我แปลว่าฉัน非常แปลว่ามากมาก喜欢แปลว่าชอบ中国แปลว่าประเทศจีน菜แปลว่ากับข้าวนะรู้สิครับ我非常喜欢中国菜我非常喜欢中国菜ซึ่งแปลว่าฉันชอบอาหารจีนมากๆฉันชอบอาหารจีนสุดๆนะครับรู้สึกครับ非常แปลว่าสุดๆนะครับ我非常爱你我非常喜欢你อย่างนี้ครับรู้สึกครับ โอเคป่ะคำที่สองครับ ต่อไป服务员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 นะรู้สึกทุกคนครับ服务员แปลว่าบริกรนะอันนี้ผิดนะฮะ ต้องเป็นบริกรนะฮะต้องเป็นบริกรใช่ไหมรู้สึกครับเราจะเปลี่ยนให้เลย ต้องเป็นบริกร ใช่ไหมฮะ โอเคนะฮะรู้สึกครับเพราะฉะนั้น服务员แปลว่าบริกรนะฮะแปลว่าบริกรนะครับ เรามาแต่งด้วยกันครับ แต่งไปด้วยกันนะฮะใช้ยังไง我在饭馆饭馆นะฮะ做แปลว่าเป็นหรือทำงาน服务员服务员นะฮะ我在饭馆做服务员นะครับ แปลว่าฉันอยู่ ร้านอาหารหรือภัตตาคาร做แปลว่าเป็น服务员แปลว่าบริกรครับฉันเป็นบริกรหรือฉันเป็นพนักงานเสิร์ฟ นะฮะที่ ภัตตาคาร ก็ได้นะครับซึ่ง服务员ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ในภัตตาคารนะครับใช้ในโรงแรมก็ถือว่าเป็น服务员ก็คือผู้ให้บริการ นะครับ เราเรียกว่า服务员นะครับ คำต่อไปครับรู้สึกครับคือเอาเกาเกาแปลว่าสูงครับ สูง ว้าว很高你很高我很高是吧แต่งไปยังไงฮะเกาอยู่ตรงนี้นะครับ我比爸爸高นะคะ我แปลว่าฉัน比แปลว่ากว่า ป้าบ่าคือคุณพ่อเกาแปลว่าสูง我比爸爸高แปลว่าฉันสูงกว่าคุณพ่อ นะคะอ่ะเอาละรู้สิครับคลิปนี้เราเรียนรู้3คำมาทบทวนหนึ่งรอบก่อน非常非常服务员服务员高高รู้สิครับรู้สิที่เรียนถึงตรงนี้นะฮะถ้าหากคลิปของเราชนี้ทำให้รู้สึกมีประโยชน์ อย่างน้อยๆฝากกดใจด้วยนะครับขอบคุณครับ